ขอโทษนะครับ ข้าวที่เหลือในจาน ผมขอกินได้ไหมครับ คือผมไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วครับ เงินผมก็ไม่มี
นี่คุณ ร้านฉันไม่ใช่โรงทานนะ อย่างต่ำค่าอาหารก็35แล้ว มีเงินก็ซื้อกิน ถ้าไม่มีก็ออกไป
แต่เจ๊คะ ยังไงเราก็จะทิ้งอยู่แล้ว เราให้เขากินเถอะค่ะ
ถ้าคนอื่นมาเห็นเขาจะคิดยังไง ที่ฉันเอาของเหลือให้คนกินเนี่ย เสียภาพพจน์ร้านฉันหมด ส่วนคุณออกไปได้แล้วอย่ามาเกะกะหน้าร้าน ออกไปเลย
นี่คือเงินเดือนก้อนสุดท้าย บริษัทของผมไปไม่รอดแล้ว ขอให้พวกคุณโชคดีกับงานใหม่นะครับ
เมื่อกี้ฉันก็เห็นใจคุณนะคะ ที่เจ๊พูดก็แรงเกินไปอะ เอางี้ไหมคะ คุณมาช่วยฉันยกของ เดี๋ยวฉันแบ่งค่าแรงให้ คุณจะได้ไม่ต้องมากินของเหลือแบบนี้อีก
ขอบคุณนะครับ
นี่คือเงินค่าจ้าง คุณทำได้ดีมากเลยนะคะ งานเสร็จไปเยอะเลย
ขอบคุณมากๆครับ เจ๊ครับ ผมเอาข้าวกะเพราพิเศษไข่ดาวจานหนึ่งครับ
นี่เจ๊ ให้ข้าวเขากินตั้งแต่แรกก็จบ จะทำให้มันยุ่งยากทำไม แถมยังต้องด่าเขาอีก
ที่เจ๊ทำแบบนี้ เจ๊แค่อยากจะเตือนสติเขา เขามีหนทางที่จะหาเงินอีกตั้งหลายวิธี ในโลกนี้ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆหรอกนะ ต้องทำงานแลกเท่านั้น
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
เจ๊ครับ ผมขอบคุณเจ๊มากๆเลยนะครับที่เตือนสติผม ผมจะสู้และเริ่มต้นใหม่อีกครั้งครับ
อายุแค่นี้เอง มีแรงอย่าเสียดายแรง เจ๊หวังว่าคุณจะเริ่มต้นชีวิตใหม่และมีชีวิตใหม่ที่ดีนะคะ